ไอ้บอลมา
แล้วละ เรามาแล้ว
ไม่รู้อ่ะทางนั้นว่ามันมีคนปะ
ไปฝั่งนู้น
แต่แบบนี้กูว่าเจอโปรบ่อยไงไม่รู้
กูมีคนอยู่แล้ว มันโล่ง
หึ
โอ้มันมีรถมีรถนะเรามีรถ
ไปย้าย
รถโล่งไง เราโปรมันก็เลยสามารถใช้ได้เป็นพิกัด
โฉบไหมหาไป
เอาดิ
ไปหนามบินมะปลอดภัยวะ
เอออาจจะดีกว่า
หรือไง แล้วแต่แล้วแต่พี่บอลเลยพี่บอลจะไปไหนอะ
อือ ก็แล้วแต่ไอ้เหี้ยสภาพสภาพตอนนี้
ปืนอะไรอะ เอ็ม สี่ อ่ะเก้าอี้ไปเก็บมา
ปีสามหกอ่ะ
กูละไปไหนดิ
เอเคเมื่อกี้ตอนนั้นไปไหน
เมืองที่คุณจะรู้ก็คือเมืองอะไร
ไอ้เมืองไอ้เนี่ยนะ
อืม
เราเรียกว่าอะไรโรงเรียนอะไรไหมอะ เห็นไหม
ล็อบบี้โรงแรมหรือโรงเรียน
ล็อบบี้ ล็อบบี้ก็ต้อง เออคำว่าล็อบบี้มันใช้ได้หลายอย่างอะ ไม่จำเป็นเฉพาะอยู่อยู่ที่โรงแรมอย่างเดียว
มีเสียงเพิ่มเข้ามาวะเนี่ย อารมณ์แบบมึงเป็นใครเนี่ยมึงมาเดินข้างๆกูอะไรเงี้ย
ได้ยินแค่สอง อายอยู่นะ นี่เป็นใคร มนุษย์ต่างดาว อืม
ไกลไหม ไม่ไกลนะไปได้
ได้อยากจะเอาปะล่ะ
อ๋อไปดิรีบรีบฟาร์มเดี๋ยวขับไป
โอเค แค่ฟาวเวิร์ดมันมา
เสร็จแล้วเนี่ยมึงเสร็จยัง
ไปไปไป
ลงมา นี่หมวก
เฮ้ย
เร็วพี่บอล
ใจเย็นๆกำลังเลือกปืนอยู่
หมวกหมวก พี่บอลเล่นเป็นอะไรครับพี่
เป็นอาร์ค
อ๋อ ผมเล่นอาร์มครับผมเล่นอาร์ม
เฮ้ย เล่นอาร์คกับ เอ เอ็น ได้สไนเหรอ
นั่นไงทางขวา
เฮ้ยมึงได้ โอเค
เหี้ยเปลี่ยนละ เอาละแตก ยิงผีดิยิงผีดิ ผีวิ่งมาเลย ด้านหลังแอบก่อนก็ได้เข้ามาก่อนได้ เข้ามาก่อน
มีตรงเต็ม
ได้แล้ว ยิงผีกูหน่อย เออ ดูแล ยืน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 เขาเนี่ย อ้อมนี่แหละเออยิงดักไว้ ให้มันชุบไม่ได้อะพอละ นี่นี่อ้อมละ
ใช่ใช่เห็นอยู่
ขึ้นนี่ละ เดี๋ยวกูเก็บ airdrop ก่อนโอ้ยเยียบยากแล้ววงมาว่ะบอล
อืม
บอลเอาทางขวาก่อนมา
ได้ได้มามามา
ตีตรงนี้ก่อน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ไปลงต้นไม้นี้เดี๋ยวกูรอกูรอกูรอ
แตก
เออ
ไปเลย ไปเก็บเก็บ กูไปเอารถ
มันเคลียร์ผีอยู่
มึงเก็บของมันเลย
ได้เลย แล้ว
งั้นกลับไป
อยู่นี่อยู่นี่ รอให้อยู่
อยู่ลงอยู่ไอ้นั่นเหรอ
อ่า อยู่เนินตรงนี้ เนินด้านหลัง
โอเค
เขาไปจะตายละ
หมดแล้วนะห้านัด
เออโอเคโอเค ได้ไม่ต้องห่วงว่า ไม่ได้เล่น
อืม ใช้แบบคุ้มค่าเดี๋ยวกูไปเก็บของมันก่อนบอลอ่ะขึ้นมาดิอ่ะไม่เก็บละไม่เก็บละ
ไปแล้วไป
มึงเล่นปืนอะไรอ่ะ
อักอัก
เฮ้ยช่างแม่งมัน
เก็บเสียง ร้อย damage
เอ้ยเดี๋ยวเก็บหน่อยก็ได้ ไหนๆก็มาแล้ว เก็บเลยบอล ขึ้นมา
เอาวงแม่ง
คอนดารา เจอสไนเข้าไปเต็มตา มีปืนดีๆไหมเฮีย อักเดียวแบบนี้
เฮียอะ
มา ไปเส้นนี้ได้เข้า
อะไร กูยิงไปเกือบสามร้อย damage กูไม่ได้สักตัว
มาสเตอร์โปวะ
เออ เวลเจ็ดเก้าฮะ โอ้เวลเจ็ดเก้านะ
เช็คก่อน ชู กูเล่นอาร์คแล้วกัน กล้องมีอย่างอ่ะ
เนี่ย ยังยัง
ยาบอล
อุตส่าห์เก็บฟาร์มเวิร์กมานะแต่แม่งไม่มีปืนที่แม่งเก็บฟาร์มได้เลย
มีเลเซอร์กี่อัน
ไม่มีไม่ได้ใส่
เชี่ย
กันเละเทะเลยวะ
ไปอยู่ยอดนี้ไหม อ่ะ เจอตี้สี่สู้ยางเนี่ยไม่มีสไนป์
ใช่ นอกจากได้มุมดักอ่ะ
ลงนี้เหรอ
โอ้ ชัดเจน
ใช่ปะ
ใช่
โหดันไกลไอ้เหี้ยยิงไงวะเดี๋ยว อยู่ข้างหลังกูเนี่ย
ชัดเจนเออ
คมไปป่ะ
โดนแม่งทุกนัดอะอยู่บนรถก็ เรียบร้อย หมวกละ
ถ้ากูมีนี่กูได้สี่อ่ะแม็กสี่ห้าเนี่ยกูว่าน่าจะได้ วิ่งมาชาร์จงงๆโดนลุมยิงไม่ได้โป๊ะบอล
เออเออตอนแรกนึกว่าตัวเดียวไงมันเก็บเสียงหมดเลยไง
โดนลุมยิง สี่ตัวสี่ตัว
มา
three two one
เออ ไอสัตว์ตรงนี่ <laughs> ไอเหี้ยเอส
ตรงนี้ต้องไปทางซ้ายบอลต้องไปทางซ้ายนี่ฮันนี่ มีปืนยัง
อ่ะได้ละได้ละ
ทางซ้ายไปทางซ้ายก่อน
รอ ไปดิไปดิ
ยังไงบอล ของ
ก็ไป
ชุดช่างมาไงนอชุดช่าง เข้าเข้า
ไม่แตกไม่แตกเกือบเกือบ ไม่ตายอ่ะปืนเหี้ยเนี่ย
โอเค นี่กระสุนหมดว่ะจะตายแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
ตรงหน้ารถเนี่ยวิ่งมาทางซ้ายแล้ว พุ่มอ่ะยิงยากว่ะซ้ายซ้ายซ้ายเข้าซ้ายไปแล้ว
แปด แปดนะ โอเคโอเค
มึงจะไปไหนเนี่ยมึงจะบอกแล้วมันชุบ มึงไปฆ่ามันก่อน ชุบไม่ได้มันโล่ง อยู่ตำรวจ
เอาอยู่
กูได้ไปสามตัวแล้วนายบอล
ไอสัตว์ เอ เค สี่สิบ
ยิงไงด้านหน้าเมืองมันจะชุบแล้วปีนซ้ายดิ ชุบอยู่ ได้ละชุบได้ละ
อันนี้ตัวเดียวปะ
เออหมดละ ทันอยู่ละ
เอ เค สี่สิบเจ็ดแม่งบานเป็นดอกเห็ดเลย
มึงก็ยิงใกล้ๆดิ
โอ้ยเฮียกูวิ่งมากับมึงมันจะใกล้ปะล่ะ
อ๋อมึงก็ต้องนั่งยิงไง มันถึงจะแม่นในบอล
บาน มันบานเป็นดอกเห็ดเลย
เก็บไปเลยตรงนั้นนะมึงเก็บไปเลย
เออ
โว้ยไม่มีอะไรเลย
ไม่งอย่างจนนะ โอ้ยเหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยนี้แม่งจนจังวะ ไม่มีมีตัวนะ
กี่ตัว
รับแต่ตัว
เอาดิไปมั่วซั่วตัวเหล่งกับมันได้ปะ เนียนๆอยู่ ไม่ไปยิงใกล้ๆจะได้ของนะบอล
ใกล้ๆกูมา
ทางเหรอ
ใช่แถวแถวรถถังอ่ะ ก็ลงนาไกล
ไม่เห็น โซ่โซ่ แป๊บนึงนะกูเข้าเข้าโรงพยาบาลก่อนกูโลมากเลยแป๊บนึงเพื่อน
ๆโอ้กระตุกอ่า
มึงถอยเข้าโรงพักได้บอล ไม่มียาวอ่ะบอล ถอยเข้าโรงพักก่อนก็ได้
ใช่ไหม ทำไมแล้วทำไมแล้วเมื่อกี้มันต้องยิงเว้ยมันนั่งชุบกันเว้ย
สองสองสามตัวในเมืองอ่ะไม่ต้องรีบเลย
ใช่ฝั่งนู้นฝั่งนี้เต็มเลย
มี market ข้างๆเนี่ยตัวหนึ่ง
โอเค
เดี๋ยวรอให้มันขึ้นชื่อตายสักสองตัวค่อยไปไปมั่วบอล
มันอยู่ลงนานะ ลงนาสองชั้นโอ้ มาเก็ตก็
เดี๋ยวแป๊บนึงข้ามถนนหน้า market ตัวหนึ่ง
หลังเข้า
เหี้ยผีเนี่ย ไปไหนหลังโรงพยาบาล
หน้ากูหน้ากูเพื่อนช่องนี้
โอเคแจ๋ว ยิงกูทำไมล่ะ เฮ้ย
กูยิงผีกูเคลียร์ผี
รอรออยู่ตรงหน้ากูมีอีก
โอเคโอเค รอก่อนรอก่อนใจเย็น แม่งผีบานเลยไม่ยิงผี ได้มึงอยู่ลงตรงไหน
มึงรอดูเลยมันจะเข้าด้านหลังเปล่ากูรออยู่หน้าโรงพยาบาล
โอเค ดักด้านหลัง
แตก โอ้วะ ระวังนะบอลไม่ออกว่ะ หายาแล้วก็เตรียมมูฟเพื่อน
จัดไป ไอ้เหี้ยนี่ก็จนชิบหาย
ปลาร้าชิบหายเลยพวกเคียเนี่ย
เออ ลงนาเพื่อนลงนา
โอเคโอเคกำลังวิ่งไป ปิ๊งหน่อยดิ
เฮ้ยครบตี้ ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ได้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 
เห็นสองตัวนะแล้วก็ลงนานี้ตัวหนึ่งลงนาใกล้กู
โอเคโอเค
เดี๋ยวกูรอป่าดลงนาใกล้กูจะโผล่ไหมไม่รู้
มันออกโล่งๆยังหรือเข้าไปในโรงนะ
มันไปเนินแก๊สหรอ อ่ามันมันมันออก
รถถังบอลยิงได้ปะ เออเดี๋ยวต้อน ยิงอีกทีนึง แตกหวานเจี๊ยบมา
เออไปเลยเออ เคลียร์ผีแป๊บ
ปิด ปิดให้ แกหมด
มันมันมันมีตัวที่ไปลงน้ำฝั่งนู้นนะ
หมดแล้วแหละ
ไอ้ยมีมีมีนี่มีนี่มีนี่ตัวนึงมีตรงนี้ตัวนึงระวังนะ
พุ่มเหรอ เอาหลังเนินใช่ไหม
ในลงนา เปล่าเปล่าในในลงนาเลยในลงนา
ตรงนากูเหรอ ตรงนี้เหรอ
ไม่ลงนาฝั่งกูเออลงนานี่แหละ
โอเคได้ละ
เข้าหัวไปเพื่อน
โอเคเดี๋ยวกู กูซอยจุ๊บมันให้ บอลระวังระวังด้วย
ขึ้นขึ้นขึ้นเขา ขึ้นเนิน
โอเคหมด หมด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 
ตรงนี้
ได้ไหมอ่ะ
ได้อยู่
บอลทำไมวะเนี่ย
มันมีตัวไกลอยู่เพื่อน ก็มีเพื่อน
โอเคตามไป ตามไปอยู่ตามไปอยู่กำลังออกไปเมเดเมเด
เดี๋ยวจังหวะ
มีปืนดีๆเหรอ
อ่ามีมีแต่แม็กหมด
แม็กหมด มากูมากูเอาวิ่งวิ่งเข้าพุ่มนี่กัน
ไปไป
ออกซ้ายนี่ออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
อะไรนะ
อันนี้เอาแม็กเอาแม็กไป
ครับครับเดี๋ยวก็กินแป๊บนึง
มา
ตอนนี้นะ
เออเห็นละ ออกซ้ายออกซ้ายมา เบี่ยงซ้ายเข้าเขาเขาใหญ่ก็ได้บอลตรงนี้ เบี่ยงไปเลยเบี่ยงไปเลย
ได้ได้ได้
เข้าต้นไม้ได้อยู่ เดี๋ยวมันจะยิงสวนเราให้ดูนะ
ใช่
บอลกูโดน โอเค
ใช่
กูแทงยับเลยเมื่อกี้
สวยป่ะ
บอลหมวกอ่ะ อยากได้ใบไหนก็ใส่เอา มีด ปนยาเยี่ยบอลก่อน
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
ควยปลาร้าอีกแล้ว ไม่มีควยเลยบอลเนอะ
ไม่รู้อ่ะ
เอากล้องวะมียัง
อ๋อไม่ยังไม่มี สองคนเนาะ
ทันปะวะ อยู่ไกลวะ ไปก่อน ไอ้บอลเอาของไหม ไม่เอาที่ตีมาเหรอ
ไม่เจอเลย
เข้าตึกนี้บอล ไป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 ก่อนมันยิง เฮ้ยแต่มัวได้นะบอลตรงเต็นท์ปาตัดซ้ายเลย ปาซ้ายเลย
ตอนนี้น่าจะตีสี่อ่ะเป็นนี้อ่ะ
ปาซ้ายเลยมันจะชุบมันจะชุบ อยู่ตรงเต็นท์เยอะๆมุมขวาวะออกไปมุมขวาแล้ว
มันขึ้นสะพานไปแล้ว
ขึ้นไปแล้วเหรอ
ถูกเห็นไหมตัวนี้เอาปะหนึ่งสองสาม
เออเอา
โอ้ยสไนเพื่อน
โอ้ยเหี้ยอยาก
อืมสไนอะ ไม่ตายว่ะตัวนั้น
มึงไปนั่งข้างบนเลยเหรอโอ้โห
เออ
ชิบหาย
มันยิงนะ
ไอชิบหาย
ยิงไม่ได้
ชุบไม่ได้
มันโดนสันไม่คิดว่าจะมีสไนไง
มึงอย่าไม่คิดดิมึงต้อง save ตัวเองก่อนอะ มึงเล่นแบบไม่คิดไม่เผื่อไม่กะเอ้ยไม่น่ามีคนไม่น่ามี
เอ้ยคิดว่า
snipe นะมึงเล่นแบบประมาท มึงไม่เผื่อ
ไอ้เหี้ยอะไร
สถานการณ์ว่าเผื่อมันมีอะไร
คิดว่าจะ คิดว่าซัดได้ไงของคนจะได้ปิดไวๆแล้วก็ลงมา
มันมีตี้มันไม่ได้มีตัวเดียวนะมึงเห็นมันตัวเดียวเหรอเมื่อกี้
ไอ้กูเห็นทั้งตี้แต่ว่าตอนนั้นมันโผล่มาก็จะปิดได้ไวไงสองคนยิงพร้อมกันอ่ะ แล้วไปนอน
ยิงฟรีเลยวะ
แต่ตี้นี้ได้สี่ตัวที่สไนอ่ะ
มีระเบิดเนี่ยเล่นยาก
อืม
มีหน้าเราเนี่ย
วันที่เราไปทักชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้
เล่นยาก
อืม
ตายว่ะบอล ฮันนี่มันกากที่หายเลย
รอ
ไอที่สอง กากเลยฮันนี่
ตาย
ถ้าถ้าซิกน่าจะตายนะอัดไปเยอะมากเลย ยิงโดนอย่างเยอะเลยเห็นปะ เก้าคิวอะบอล